เรากลับเข้าห้องกันดีกว่า
เอาเลยไม่ตีเขาทำไมอ่ะเอ้า
เฮ้ยเอ้ยนายทำอะไรน่ะ
มึงไปตีเขาทำไมอะเฮ้ย
เออ
โอ้ยดูต่อยฟิวเลยมันเลย
เออเมื่อเมื่อกี้เขาทำอะไรนายไอ้บ้างอ่ะ เขาทำอะไรนายบ้างอ่ะ
เอา ดูนมกูสิ
ฮะนะอะไรน่ะเด็กพวกนั้น คือใครกันอ่ะ ฉันว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อไม่ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ ตกใจวด เดี๋ยวนะ ขี้เมาไปไหนวะ แก่ขี้เมาอะ เอา
เอา
เอาอีกขี้เมาวะ
เอา
อุ๊ยโทษ
คุณนายไปรออะไรกันตรงนั้นอ่ะฉันได้ยินเสียง เอ ไอ โวยวายอะไรนะ
เอา
เมาไปไหน
มีอะไรเหรอครับ
เออมันมีบ้านพักพนักงานอยู่นะมันนอนอะไรกันตรงนี้อ่ะ
อ้าวมีด้วยเหรอ
เดี๋ยวพาไปดู
เมื่อวานผมไม่เห็นเลย
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพูดอย่างนั้นดิ
ทำไมมันไวจังอ่ะ เฮ้ย เตียงหนูเลย
ไปเข้าไป
ทำไมตอนแรกไม่เห็นมีตรงนี้วะ ตอนมาทำ
จริง
ขอไปพักก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ
พักตามสบายนะคุณนาย
ได้ได้ได้ ครับ ไปไปไปจองที่นอนกันได้เลย เดี๋ยวนอนตรงนี้ละอ้าว เอาเฮ้ย
ว่าไงครับพี่
นอนตรงนี้ละเดี๋ยว เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน เออแล้ววันนี้มีงานไหมครับ
พวกน้อยเหรอมาเออ รอพรุ่งนี้เลย
อ่าครับครับ อ่าแต่แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ
ไม่พวกนายพักไปเถอะเมื่อวานฉันรู้พวกนายไปเจออะไรมา
โอเคครับ
โอ้ย จะให้
เออ
ไปทำงานเลย ไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอน
เออ
ต้องการน้องแค่ชั่วโมงนอน
ไปกันเถอะ คุณไม่ทำนักล่ามังกร
เฮ้ย
เห็นว่าเออ
คุณนาย
เออครับ
พวกพวกนายจะไปไหนกันเหรอ
ไม่ส่งของครับพอดีเห็นว่ามันเหลืออีกสองที่อะ
โอโอเคงั้นก็ถ้านายจะไปส่งที่เดิมก็นี่นะสำหรับป้องกันตัว
เฮ้ย
ฉันฉันไม่
ก็อะไรมานะ
ฉัน
โอ้ย
ฉันไม่บอกหรอกว่าข้างในมันมีอะไรพวกนายไปฉันจะปล่อยพวกนายไปตามเส้นทางของตัวเอง
อ่ะ ไป
งั้นก็โชคดีนะ
จะขึ้นลำไหนอะ
นายขึ้นครับคุณขึ้นลำนั้นเลย
ราคานั้นใช่ไหม ครับ
ไม่ใบไม้ใบไม้ตกด้วย
หวังว่าพวกนายจะกลับ
เอาแล้วคุณไม่ทำนักล่ามังกรวันนี้ไม่เมาเหรอ
เนมาครับเบื่อแล้ว
เอ๊ะ
อันนี้ดูซิก้าย้อมใจดีกว่า
ฉัน ฉันหวังว่าพวกนายจะกลับมาครบสามสิบสองนะ
ทำไมคุณพูดแปลกๆอ่ะ
แน่นอนครับ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกขอให้ปลอดภัยแล้วกัน
เห็นว่าอยู่ประมาณ เห็นว่ามันเหมือนจะเป็นหลุมเหมือนครั้งก่อนอ่ะ
อ๋อหลุมที่เราไปเจอมังกรเหรอ
อืมแต่หลุมนี้ไม่น่ามีมั้งเราคงไม่ซาดิสแบบว่าแบบมีมังกรสองที่หรอกถ้าอย่างด้านล่างที่เราต้องไปส่งของอ่ะลงไปดูไหม
ก็ได้นะคุณคุณนำเลยถ้าอยากนำเท่าไหร่เลยผมว่าผมผมว่าถือถืออาวุธไปด้วยโอ้แม่เจ้า
โอ้ย
what the fuck is that
เดี๋ยวนะลูกค้า
นายลองนำไปเลยนำนำไปเลย
เจอแต่ว่าเอ้ย
ผมความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ย พวกนายมาทำอะไรกันตรงนี้อะ
มาส่งของครับ เจออีกแล้วนะคน
นายไม่รู้ว่าที่นี่
เอาคุณอีกแล้วเหรอ
มันอันตรายอ่ะ
ผมรู้ครับแต่
นายไม่รู้ว่าที่นี่มันอันตรายอะ
แต่ผมต้องมาส่งของอ่ะ
ฉันหวังว่านายจะไม่ทำอะไรคิดสั้นๆอย่างกระโดดลงไปนะ
คุณคุณโอ้ย
แต่ถ้านายคิดจะกระโดดลงไปฉันให้นี่ไว้นะป้องกันตัวเสร็จแล้วเอามาคืนฉันด้วย
โอ้ย แล้วคนในบ้านอยู่ไหน
คืนได้ที่ไอ้พนักงาน
คุณนี่คือคืออะไรกัน
คือคือ นายนายจำหลุมที่นายไปส่งของครั้งก่อนได้ไหมล่ะที่ฉันให้ที่
ได้
ได้สิ
ที่ไอ้พนักงานโง่นั่นมันให้โยนลงน้ำอะ
เออแล้วแล้วคุณชื่ออะไรอ่ะผมยังไม่ได้ถามคุณเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เออฉันชื่อเมอร์ลุนอะ
อ๋อครับมือ
ฉันหวังว่าพวกนายจะปลอดภัยอะนะ
นะครับแล้วใช้ไงน่ะ
เอาคุณ
อืมถ้ามันถ้ามันเห็นว่านายเป็น
ผมรู้สึกถึงพลังบางอย่าง
ผู้ที่ถูก ถ้า <chuckles>
เออเออ
ถ้าถ้ามันเห็นว่านายเป็นผู้ที่ถูกเลือกมันจะปล่อยพลัง
โอ้ย
ตามที่นายต้องการเอง
โอ้ย
คุณ
อะอะไรวะน่ะ
ใครเขาปล่อยกูเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขอไปจะเดี๋ยวฉันขอไปจัดการเรื่องตรงนั้นแป๊บนึง
What the fuck
ได้ครับได้
คุณ
เดี๋ยวฉันมีอะไรบอกนะ
ไม่
ฉันฉันมีอะไรบอกนะ
ครับ
ครับ
แป๊บนึงหายตัว
เอา
เอาคุณเข้าไปแล้วแหละ
งั้นเราลงไปสู้กันไหม
นายฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ได้จากขวานเล่มนี้เออเออเออ นายนายนำก่อนเลย
ได้
นี่นะ
เดี๋ยวสู้ไหวจริงเหรอ
มันเป็นพลังอะไรบางอย่างแน่ๆเลย
ไหนมังกรอ่ะ
นั่นสิ
อ้าวทำไมมังกรเป็นตัวมังกรตัวสีฟ้า
เดี๋ยวนะมังกรนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอยู่ไหนกัน
เต็มเต็มขา
ไปนะ
อ่ะแล้วเราสู้
ฉันหวัง ฉันหวังว่าพวกเขาจะปลอดภัยกันนะ
โอ้ย
โอ้ย
พวกพวกนายปลอดภัยพวกนายปลอดภัยไหม
นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
เหี้ย อะไรกันเนี่ยไปสู้มันสู้มัน
สู้มัน
สู้มันสู้
สู้ๆนะฉันหวังว่าพวกนายจะปลอดภัยลงไปดูดีกว่า
ภูเขา ไปทำนักล่ามังกรคุณไปไหน
ข้ามาแล้ว มันเสร็จข้าแน่
เออ คุณคุณจัดการสวิตช์สวิตช์
จบข้าจบชีวิตเจ้า ไอ้มังกร
ผมตอบผมตอบผมตอบ มังกรอยู่นั่นใช้ปืนเลย
ไหน เสร็จข้าแน่
ขึ้นไปสู้กับมังกรเร็ว
เอเรียให้มัน เรียกให้มันลงมา <laughs> มาแล้ว
อุ๊ยมันมาแล้ว ครับ
แกเสร็จข้าแน่ ก็เพื่อน
ไป ก็ มันยังไม่ตาย
ไอ้หนู
มังกร
เมื่อกี้
ไอ้
อยู่ไหน
เมื่อกี้ผมหลับไปเยอะ
หนู
ทำมังกรนะ
มังกรหายไปไหนแล้ว
มังกร
ด้าน
คุณ
ไอ้หนูพวกนายไหวไหมเนี่ย
ด้านบนนั่น
ไม่ไหว
ด้านบนนั่นไง
ผม
ไม่ไหวหรอก
ใคร
ให้ฉันช่วยไหม ให้ฉันช่วยไหม
นะครับ นะครับ
ครับ
เฮ้ยนายเอาดาบนายนาย
ข้าขอปลดปล่อยพลังสูงสุดของข้า
นายเอาดาบนี้มาจากไหนอ่ะฉัน
ที่จะกำจัดเอาตัวนี้
เฮ้ย
อ๋อคุณ
นายเอาดาบมาจากไหนฉันให้ขวานนายไปนะ
อ๋อปิดก่อนครับอันนี้ครับ แกจะปลดข้าปลดปล่อยพลังของข้าที่มี
อุ้ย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 
แกต้องตายไปตรงนี้แหละธรรมกร
เออ
เยื่อ
อุ้ย กระทำดูดูอุ้ยอุ้ยมังกรมังกรโจมตีแล้ว
ตัวมังกรต้องเอายากมังกร
อุ้ยมันตายแล้ว
ตายหรือยัง
นี่ใครเนี่ย
อ้าว
พวกนายฉันฉันก็ฉันก็คิดอยู่นะว่าพวกนายคงไม่คิดสั้นกระโดดลงมากันหรอกแต่พวกนายก็ทำจริงๆด้วย พวกนายปัญญาอ่อนไปเลย
ไอ้นี่มาไงเนี่ยเอาญาติมาเนี่ย เอาญาติมาด้วย
เราเข้ามังกรสำเร็จแล้ว
เฮ้ยพวก เฮ้ยพวกหนูพวกพวกแกไม่เป็นไรพวกนายพวกนายไม่เป็นอะไรกันใช่ไหมอะ
มาแล้ว พวกเราเหนื่อยมาตั้งนาน
เจ็บนิดหน่อย
พอพอดีฉันรีบมาเพราะฉันได้ยินเสียงพอฉันได้ยินเสียงคำรามของของมังกรแล้วฉันได้ยินเสียงพลังอะไรแถวนี้และนี่อะไรอ่ะ
ฉันเหนื่อยเจ็บหนักเลย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่
เอองั้นฉันขอนะ
แต่แต่อย่าใช้เออแล้วแต่ครับ
ไอ้หนู พวกนายสองคนฉันขอขวานที่ฉันให้คืนไปด้วยคืนมาด้วย
นะครับ
ขวานไม่ใช่ไปโบก
เอาเอา เอาเลยครับ
เอามาหับ
ขวาน
เมื่อผมที่
นี่ครับโอ้ย
อุ๊ยชิบหายแล้ว ขวานไปเองครับขอโทษ
โอ้ย
รู้สึกว่าเอาไอ้เหี้ยเอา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 ไอ้เหี้ยตบกู
เอาคือ เอา เฮ้ยนายเอาคืนมาสิ ฉันไม่อยากให้มันตกอยู่ในมือของคนอื่นหรอก
เดี๋ยว
คุณไม่ทำนักล่ามังกรสรุปคุณมีพลังอะไรน่ะ
ทำไมฉันฉันถึงมีพลังบางอย่างนะ
เออ
ให้กับขวานเล่มนี้
คุณเป็นแม่ทัพ คุณเป็นแม่ทัพได้ไงน่ะ
อ่าวแล้วมือกูเลย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันความทรงจำฉันหายไปหมดแล้วตอนนี้
อ๋อ แล้วเราจะออกไปที่นี่ไง
คนคนมันเจ็บก็ต้อง
นายเข้ามายังไงนายก็กลับไปอย่างนั้นแหละ
อ้าว
ทำไมฉันรู้สึกจะมีความแค้นกับมันเหลือเกิน
แพ้แพ้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้อะไรอ่ะคุณ ไม่ทำนักล่า
ไม่รู้เหมือนกันฉันรู้สึกว่ามีความทรงจำบางอย่างกลับมากับมังกรตัวนั้น
พวก พวกพวกนายอยากกลับแบบเร็วๆไหม
ได้
เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีนะ ให้นายให้นายทำยังไงก็ได้ให้มีไฟออกมาแล้วนายไปยืนบนไฟแล้วนายพูดว่าแล้วนายพูดสถานที่ที่นายเออพวกนายสู้กับมังกรกันเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ครับ แล้วจะออกยังไงนะ
ใช่แล้ว
พวกนายปลอดภัยดีไหม
ปลอดภัยดี
อ่าบาดเจ็บเล็กน้อยเอง
ได้
เอองั้นก็แค่พวกนายมันก็ไม่มีทางออกอย่าง
แล้วออกไงอะครับ
เออฉันฉันจะสอนวิธี
เอาไงครับ
กลับเร็วๆให้นะให้นายเอาอันนี้จุดที่พื้นที่นายยืนอยู่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันนั้นไม่นับเฮ้ยนายอยากตายฟรีได้ไงอ่ะ
แล้วผมจุดทีนี่นี่โดนไหม้ไปหมดเลยวันไหนเห็นผมเห็นเป็นป่า
ถ้านายนายจุดแล้วนาย
ผมว่ามันดูแปลก
นายจุดแล้วนายโผล่ไปที่ที่นายต้องการเมื่อไหร่มันจะหายไป
มายืนรวมกัน
ๆอ่ะอ่ะต้องมายืนรวมกันละจุดเลยเร็ว
ลงไปไหนก็ได้ไปบ้านชิซุกะ
ย่อบ้านเร็วกดบ้านเร็ว
อู้มีชั้นหนังสือด้วยลองอ่านดีกว่าอุ๊ยมาจากไหนเนี่ย
เอ้ยสวัสดีเจ้าหนูเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแกวนนะครับ
เออฉันหนังสือเนี่ยมีเรื่องเล่ามากมายที่ฉันเขียนขึ้นมา
อืม
นายอยากดูเลยไหมล่ะ
อะไรนะ
ถ้าถ้านายสนใจฉันมีอะไรให้นายดู
อืมสนใจ
อืมตามมา
อืม
มึงโดนลากไปข่มขืนแน่
ผมว่าปิดไฟก่อน
อืมเธอตามฉันมานะสอนได้แบบวะนั่งได้ไหม
ครับ
อืม
เข้าไปไหนกันวะ
ความลับของฉันอยู่แถวนี้แหละรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันเปิดอยู่ปะวะเอ๊ะเจ้าหนูรอตรงนี้แป๊บนึงนะอ้าวตรงไหนวะเนี่ยเออเจอแล้วเจ้าหนูตามฉันมาว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นครับ
อ่ะอ่ะตามมาใช่ไอ้หนูนายหยิบหนังสือมาจากไหนเหรอ
ก็หยิบมาจากชั้นหนังสือเนี่ย
เอองั้นนายนายลองอ่านดูได้ไหมฉันอยากฟังความคิดเห็นจากผู้อ่านนะว่ามันสนุกแค่ไหนเพราะฉันก็เพิ่งหัด
โอเคครับ
เขียนอ่ะ
รูปรูปร่างผมสีแดง ตาสีแดง พลัง King of Dragon เฮ้ยทำไมมันเป็นตัวเลขอ่ะ อันตราย อันตราย ชื่ออะไรไม่ได้คิดก่อน คิดไม่ออก งง นั่นเขียนทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจช่วย ด้วย คิดไม่ ออกเลย คิดสิ คุยคนเดียวเฉย หน้าที่สิบห้า อะไรน่ะทำลาย ระเบิด ฮะ พัง สูญสิ้น จบ จบ อ่ะว่างเปล่า คิดได้ ออกแล้ว คิดออก อ๋อ What อะไร ใคร คิดออกแล้ว ชื่ออะไรนะ สี่ศูนย์ เอ๊ะ เจ็ดสี่ศูนย์เหรอ
ไม่ทราบว่าตรงคิดไม่ออกคืออะไรอะครับ
ฮะหนังสือเล่มไหนนายลองเอามาให้ฉันอ่านสิ
หนังสือ
ฮะ <coughs> หนังสือนี่อืมอืมอืมไม่นะฉันว่าอันนี้มันน่าจะฉันน่าจะยังเขียนไม่เสร็จแหละ
อืม
หนังสือนี่มันไปอยู่ในห้องสมุดที่บริษัทได้ยังไงนะฉันต้องรีบเอาไปทำลายแล้วเฮ้ยฉันต้องรีบเอาไปเก็บดีกว่าเอ้ยเจ้าหนูที่ฉันบอกว่าฉันจะพานายไปดูอะไรที่มันเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยเออฉัน
ครับ อืม
ตามฉันมานะแต่เก็บเป็นความลับนะ
โอเคอืม
ที่นี่คือที่บูชาของจอมเวททั้งสี่แห่งสี่ธาตุของโลกใบนี้
อืม
นายลองไปสำรวจดูและเก็บนี่เป็นความลับนะ
โอเคครับ
นายไม่สงสัยนายถามฉันได้เลยนะ
นี่ตัวอะไรครับ
ฮะไหนมันเป็นพวกแฟรี่ประจำธาตุนะมันเสริมความแข็งแกร่งให้ห้องนี้มันดูให้ห้องนี้มันศักดิ์สิทธิ์ฮะเจ้าหมวกนี่ฉันว่าฉันทำแกหายไปนานแล้วนะ
เนี่ยครับ อ๋อ อ๋อ
เอ้ยหมวกนี่อืมฉันทำแกหายไปนานแล้วหมวกมันเป็นหมวกมีชีวิตน่ะ
อ๋อหมวกที่อยู่ในฮอกวอตส์ใช่ไหมครับ
เออก็น่าจะใช่เออมันมันคืออะไรเหรอมันคือหนังเหรอ
อ๋อครับ
พอดีฉันอยู่ที่ดินแดนนี้มันถูกตัดขาดจากโลกภายนอกน่ะ
ใช่ อืม แล้วอันนี้วางอะไร
อืมฮะ
เนี่ย วางทำไม
ฉันเอาฉันเอามาตกแต่งห้องเฉยๆนะฉันเจอมันอยู่
อ๋อ
อืม นายมีอะไรสงสัยไหม
ก็ไม่ไม่น่ามีแล้วมั้ง
อืม นายทำงานที่ไอ้บริษัทนั้นเหรอ
ใช่
เออฉันมีความลับจะบอกและห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ
โอเคครับ
ฉันหน้าตาคุ้นๆนะ
ก็ก็คุ้นอยู่มั้ง
ไอ้หมวกนี่มาไงเนี่ย ไอ้พวกจอมไอ้พวกไอ้พวกนักรบแห่ง แห่งแห่งชาติเลยเฮ้ย ที่แกจะมาป่วนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
น่ากลัว
อืมพอดีห้องนี้มันก็มีแบบพลังอะไรพวกเวทพวกนี้แหละ นายอย่าไปสนใจอย่าไปกลัวมันเลย
ครับ
อืม ความจริงฉันเป็นพ่อมดน่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
กุมารทอง
เออ มันชอบวิ่งเล่นไปอย่างเงี้ยแหละ ทุกอย่างในบ้านฉันอะมันวิ่งได้หมดอะ พวกนี้นายอย่าไปกด อย่าไปทำอะไรมันนะเดี๋ยวมันหลุดออกมาแล้วที่นี่จะขาดความแข็งแกร่งเลย พวก
โอเคครับ
ไอ้พวกฝ่ายมืดทั้งหลายมันจะรู้ว่าที่นี่มีพลังอันมหาศาล อืม อืมอืม อืม นายอย่าไปบอกไอ้พวกนั้นนะเพราะฉันรู้สึกว่าคุ้นหน้าไอ้คนหนึ่ง ในนั้นอยู่แล้ว
เออเออคุณคุณสมุดสมุดด้านหลังอะ
ฮะ เฮ้ย ยังไม่ทนแล้วนะ อืม งั้นก็ งั้นก็เดี๋ยวฉันพานายกลับนะเราจะไม่กลับทางเดิมกันหรอกเพราะมันลำบาก
โอเค อ่าแล้วกลับทางไหน
ให้นายวางนี่ ให้นายกดให้ให้นายใช้นี่จุดที่พื้นที่นายกำลังยืนอยู่และพูดสถานที่ที่นายจะไปนายมาจากบริษัทนั้นบริษัทนั้นชื่อ
อืม
Holo Express พูดเลย
จุดแล้วก็พูดเลย
ใช่จุดแล้วพูดเลย
แล้วก็ไปยืน
พูดก่อนจุด พูดก่อนจุด เอ๊ะจุดก่อนพูด
follow ไอเอ่ะอ่ะสรุปจุดก่อนพูดหรือพูดก่อนจุด
จุด จุดก่อนพูดแล้วค่อยเดินเข้า
จุดก่อนพูดแล้วก็เดินเข้า follow express
ใช่ จุดเลย
follow express
เมื่อไหร่หนูท่านจะมาวะ
อ๋อ อืม โอ้โหประตูอนุอัตโนมัติ
มันจะมาแล้วสิ อืม เอาสวัสดีจ้ะหนูมาถึงแล้วเหรอ ไอหมวกนี่ก็ตามมาทุกที่เลยเนาะ
แล้ว
เดี๋ยวฉันต้องเอาเดี๋ยวฉันต้องเอามันไปขังไปบนึง
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวฉันต้องรีบกลับแล้วนายก็อย่าบอกใครนะ เอ๊ะไม่สิเดี๋ยวฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่งก่อนตามมา
โอเคครับ
ครับมันจะมืดแล้วเหรอเนี่ยมันอันตรายโอ้ฟ้าจะสว่าง
ฮะ
มา นายชื่ออะไรนะเกวียนใช่ไหมเกวียนขึ้นมา
ครับเออ
เอา ไปฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่ง เอ้ยหมวกนี่มันมันน่าจะหาฉันเจอแล้วมันก็น่าจะตามฉันตลอดแล้ว
ทำไมหมวกเร็วกว่าเรือ
ไม่รู้เลยสิมันมันลอยนะมันไม่ได้ อันนี้เหมือนเรา เดี๋ยวฉันจะพานายไปที่ที่หนึ่งมันเป็นที่ที่มีประวัติอันยาวนานและ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฉันจะพาคนส่วนใหญ่ไปทำงาน
อืม
ยกเว้นลีโอน่ะ ไอคนชื่อลีโอน่ะไอคนที่หัวเนียนมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจและเหมือนฉันจะจำมันได้ว่าฉันเห็นมันในนิมิต
ทำไม
แต่ในนิมิตน่ะมันเป็นคนที่หัวแดงเต็มหัวตาสีแดงนั่นรูปร่างเหมือน
อืม
เจ้าลีโอ โอ้สวัสดีเจ้าโลมา ใกล้ถึงแล้วแหละ
ครับ
อืม อืม ใกล้ถึงท่าไม่ใช่ จมูก เอ้า อืมใกล้ถึงแล้วสินะ มาถึงละเดี๋ยวฉันจะมันต้องเดินต่อนะถึงละ
เออ ครับ
อืม ที่นี่เป็นดินแดนที่ถูกมังกร
เดี๋ยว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 ทำไมทำไมใบนะทำไมใบไม้มันเป็นงั้นอ่ะ
ทำลายน่ะ อืมมันเป็นที่ที่ถูกมังกรทำลายนะแล้วมันถูกคำสาปของมังกร อืม ฉันเข้ามาที่นี่แหละเพื่อมาไว้อะไรให้แก่คนที่ถูกมังกรสาป หมู่หมู่บ้านข้างหน้านี้เป็นหมู่บ้านที่ถูกมังกรสาปนะ อืม รอด้วยล่ะแถวนี้มันอันตรายมันมีพวก สัตว์ต้องคำสาปอยู่เยอะ อืม เจ้าหมวกเจ้าใหม่แล้วเนี่ย รองเท้าด้วย โอ้ โผล่มาเป็นคนเลยก็ได้ หยอกนะไม่ไม่ต้องมาจริงนะ อืมหมู่บ้านหมู่บ้านที่นี่รกร้างอะ
อืม
เกษตรก็ สมบูรณ์ดี เอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้ เราก็จะมาคอยทำอะไรให้เขา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพามาทำงานที่นี่นะ
เออ
นายน่าจะนายน่าจะรู้ดีกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นก็พยายามเงียบๆไว้แล้วกันเออ มันมีแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นก็ มาจากไหนอีกเนี่ย <sighs> จะไม่ไหวแล้ว
โอ้ดอกไม้ลอยได้
จะไม่ไหวแล้วนะ พูดผีที่อยู่ทั้งหมดตรงนี้จงสงบลง
อืมดอกไม้ อ๋อตกใจพึ่ง
ไปเรากลับไปที่บริษัทกันเถอะ นายอย่าบอกใครเรื่องฉันนะ
โอเค
ฉันเห็นว่านายนิมิตน่ะนายจะ
อืม
นายจะเป็นคนที่ เป็นคนดี
เนี่ย
ฉันหวังว่ามันจะเป็นอย่างที่ฉันเห็นในนิมิตนะ ไอ้สมุดที่นายบอกไอ้เรื่องไอ้พลังอะไรน่ะ มันเป็นไม่ใช่ความจริงฉันไม่ได้เขียนหรอกแต่มันเกิดมาจากความคิดของฉัน แล้วเรือหายไปไหนวะ
อืม
นี่อะไรเนี่ย What the fuck
What ฟ้าล่องหนเหรอ
อืมฮะ อะไรวะนะ ไอ้ไอ้หมวกเออไปดิ เพื่อน ไม่ ไอ้พวกของวิเศษ เลวเว้ย
ขึ้นเรือไม่ได้ โอเคได้ขึ้นได้ละ
ไอ้พวกของ ไอ้พวกของพิเศษช่วยช้าเอ้ย เราต้องรีบหลุดพ้นจากไอ้พวกนี้ก่อนที่มันจะทำให้เราไปไม่ถึง ปลาน่ะยังไม่สุกไม่ใช่เหรอหรือมันสุกแล้ว
ก็เห็นมันอยู่ตามทางก็เลยจับมากินเลย
อืม
นี่แหละครับวิธีเพนกวิน
อืม เดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันจะสอนเบเทมนาย อะไรอยู่ข้างหลังวะน่ะ โลมา อะไรเหลืองๆส้มๆมองไม่ค่อยชัดเลยฮะ นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันคืออะไรอะ ขอบคุณมากจมูก แบบนี้มากเดี๋ยวกลับบ้านไปให้พิธีกีสองถุง
ถ้าเดี๋ยวหมวกกินเพชรดีกรี
อ๋อมันเป็นชื่ออาหารของพิเศษอ่ะมันเป็นพวกของพิเศษมีชีวิต ลุงขายได้ป่ะ
แล้วมันกินทางไหนอะ
เออมัน มันจะไปอยู่บนอาหารแล้วก็เอาตัวครอบอาหารไว้แล้วสักพักอาหารมันก็หายไปเอง อืม ไอ้วันนั้นที่พวกนายไปส่งของกันแล้วพวกนายโดดลงหลุมไปพวกนายเจออะไรกันเหรอ
ก็ มังกรครับ
อืม
มังกรพืช
มันก็เจอมันก็
โอ้โหอันนี้มาเป็นตัวเลย
เฮ้ย ไอ้ไอ้ผีเวน
เอ้า แล้วนี่
นนายก็กลับไปพักเถอะ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาในร่างพนักงานนะ